ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลย
โอเคนะครับ ขอแทรกนิดนึงนะครับ พอดีตัวอ่าตัวคลิปเนี่ยมีอาจมีการอ่าไม่ประติดประต่อของเนื้อหานะครับ เพราะว่าโปรแกรมที่ใช้อัดเนี่ยมันอ่า error หรือว่ามันเหวอนะช่วงระหว่างอัดนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องขอโทษมาด้วยนะครับ อาจจะไม่ประติดประต่อนะ แต่ว่าพยายามตัดเอาเนื้อหาที่มันอ่าสำคัญสำคัญไว้นะครับ โอเค ต้องขอโทษจริง ๆ ครับ โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมกระบี่เทพเทวานะครับ อีกแล้วนะครับ เจอโฆษณาเราก็คลิกเล่นตลอดนะฮะเห็นโฆษณาเยอะๆเราคลิกเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงครับน่าเล่นหรือเปล่านะอันนี้ชื่อเกมว่ากระบี่เทพเทวานะครับเป็นเกมมือถือเนาะ MMORPG นะครับแล้วก็มันเป็นแบบจากรูปเนี่ยมันน่าจะเป็นสไตล์จอมยุทธนะครับ แล้วก็ MMORPG ในมือถือเนี่ยมันก็ต้องเป็น อ่า เอ อาร์ พี จี นะครับก็คือเป็น Auto อาร์ พี จี นั่นเองนะครับ น่าจะเป็นแนวแบบอ่ายังไงอะเก็บเวลลงดันหาของอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองมาเล่นด้วยกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเริ่มเล่นตั้งแต่แรกเลยนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าเล่นแล้วมารีวิวที่หลังนะครับ มันมันเหมือนแบบมันไม่เห็นภาพนะ อันนี้เดี๋ยวเริ่มเริ่มเล่นตั้งแต่แรกเลยนะครับ โอเค เข้าเกมเลย อันนี้อยู่อัศวินเซิร์ฟสิบเก้านะ เป็นเซิร์ฟใหม่เลยนะนะครับ เข้ามาก็จะมีอ่าอยู่ในโหมดของสร้างตัวละครนะ เปิดเสียงนิดนึงโอเค เสียงช่างมัน <laughs> ก็ตัวแรกนะครับเป็นจง เอ้ยจิงจิงหวินจิ้งหวินนะครับเป็นแบบอ่าตัวนี้ก็เป็นสายมันไม่ไม่ได้มีอาชีพบอกนะครับ แต่ว่าอ่าตัวเนี้ยเขาจะบอกในส่วนของ skill นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ดาบออกจากสายรุ้งอะไรเนี้ยกวาดล้างพันทับอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับก็ชื่อชื่อหวินหยานี่เป็นไงแท้หนะกว่าจะกระโดดมาให้เราเจอได้ไปหลายที่นะครับ รู้สึกว่าตัวละครจะเป็นแบบแนวหัวโตน่ารักน่ารักนะโมเอโมเอไปเลยนะครับ ก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือนะครับก็มี สองตัวนะฮะให้เลือกนะครับ ตัวนี้น่าจะมีเงื่อนไขก็คือเหมือนเล่นเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ถึงจะเปิดเล่นได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวขอเล่นเป็นตัวผู้หญิงแล้วกันเนาะคมดาบแก่งกล้าไร้เทียมทานกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อนิดนึงฮะสติแตกโอเคไม่รู้ได้ไหมชื่อภาษาไทยน่าจะได้แหละ <laughs> นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษของเขานะครับ Immortal Sword Immortal Sword นะครับ Immortal Sword Sword <laughs> อะไรกันแน่วะนะฮะนี่เขาบอกว่า login สามวันนะครับ สามารถรับชุดอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะแล้วก็โจมตีชนะบอสนะครับนี่เป็น cutscene เปิดตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ปิดเสียงไว้นะ ไม่ได้ยินเสียงหรอกนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเสียงกันแล้วกัน โอเค เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้ระบบนะครับด้วยอ่าเกมนะครับด้วยระบบ auto อาร์ พี จี ของตัวเกมเนี่ยเรียนรู้ไหมพี่ก็ไม่ได้เรียนรู้หรอก เพราะว่า <laughs> เพราะว่าผมไปก็ทำอย่างอื่นมานะครับ เพราะว่าสามารถกดฝากดูแลตรงนี้นะฮะนี่ฝากดูแลฮะปุ๊บมันก็จะตีให้เลยนะครับ ตี monster ให้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันมี quest นะครับ เราก็กด quest ไว้แล้วมันก็จะวิ่งให้เองอะไรนะครับ ก็หลังจากที่เราเรียนรู้ระบบนะ <laughs> เรียนรู้ระบบโอเคนะ ของตัวเกมเนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นในส่วนของอ่า dungeon ซึ่งมีทุกเกมอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบเกมตัวนี้ก็จะมี dungeon นะ มี dungeon หลอม rune นะมีอ่า dungeon ที่เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ dungeon up นะครับ ก็ก่อนที่จะ ระบบมันจะอ่าหยุดสอนไปอะไรเงี้ยผมลองลงไปทีหนึ่งแล้วครับใช้เวลานานพอสมควรนะครับสำหรับ dungeon นะเออก็ลองนั่นดูนะครับระบบ dungeon นะครับแล้วก็จะมีระบบพวกเก็บสมบัตินะครับฝึกพลังตามนี้เลยตามไอคอนของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเกมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ระบบหาสมบัตินะครับอันนี้ก็จะอ่าสมบัติก็คือตัวพวกอุปกรณ์สวมใส่นะครับแล้วก็ตัว item พิเศษทั้งหลายนะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยอ่าระบบเกมมันหยุดมันหยุดยังไงอ่ะเขาเรียกเนี่ยเวลมันไม่ทัน quest อ่ะตั้งแต่เวลร้อยสิบกว่าๆนะครับร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบนะครับแต่ว่ามันจะมีพวก quest รองอะไรพวกเนี้ยให้เรากดนะครับพอพอกดปุ๊บเวลมันก็จะทันนะครับคือคือสามารถยังยังสามารถกดทำได้อยู่นะครับอย่างอย่างเช่นเนี่ยตอนเนี้ยเวลร้อยยี่สิบหกใช่ปะกดไปประมาณ สองสาม quest เนี่ยก็ถึงร้อยสามสิบแล้วก็สามารถทำ quest หลักได้ต่อนะครับระบบตัวเกมก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็มันจะมีระบบที่ผมชอบมากเลยนะครับเฮ้ยขึ้นแบงค์บน <laughs> นะตัวเกมมันยังไม่แบบอ่ายังไงอะตัวตัวโปรแกรมจำลองเนี่ยมันยังไม่ทำ hotkey ให้นะครับมันไม่เหมือนตัว Sky Castle นะครับมันมี hotkey ให้เลยนะครับก็ตัวนี้นะครับเราสามารถกดโหมดแปลงร่างนะครับปุ๊บนะครับเราก็จะแปลงร่างเป็นตัว ตัวเนี้ยอ่าโอเคนะต่อก็เนี่ยครับอุปกรณ์ที่มันเป็นแบบเรืองแสงแล้วก็มีแบบ ลูกศรขึ้นไปนะมันเป็นขั้นเนาะอุปกรณ์ก็จะเป็นขั้นนะครับอย่างที่เราสู่เนี่ยใส่ขั้นสามแต่ว่าเป็นสีม่วงใช่ปะแต่ว่าในกระเป๋าเนี่ยมันจะมีขั้นสี่นะครับแล้วก็เป็น สีทองสีส้มอะไรประมาณนี้นะความสามารถมันก็จะสูงกว่านะครับเช่นดาบดาบตัวนี้อาวุธตัวนี้นะครับคะแนนอุปกรณ์เนี่ยมันอยู่ที่อ่าห้าพันสองนะตัวนี้มันอยู่ที่หมื่นสามต่างกันเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็กดสวมใส่เข้าไปนะครับ <laughs> อันเนี้ย เห็นปะสีเหมือนกันแต่ว่าเพชร เกมอื่นมันจะเป็นดาวเนาะอันนี้มันเป็นเพชรนะครับตัวนี้ก็ ขั้นสี่เหมือนกันสีม่วงนะครับ ก็ต่างกันไม่เท่าไหร่ระดับ สองพัน นะครับสีม่วงกับสีส้มเนี่ยต่างกันเยอะมากเลย นะฮะ นี่มีตรงนี้อีกนะครับ อ่ะใส่เสื้อ ปลอกแขน นะครับ รองเท้า นะครับ ส่วนอันนี้ก็ หลอมทิ้งนะครับนี่เห็นปะ พอมันต่ำกว่าที่เราสวมใส่อยู่มันจะขึ้นหลอมทิ้งเลย หลอมไปเลย นะครับไม่รู้ว่ามันเอาไป รวมอุปกรณ์ได้หรือเปล่านะเหมือนตัว Sky Castle นะ Sky Castle มันเอาไป รวมอุปกรณ์ได้นะครับ ถ้าอุปกรณ์ที่มีดาวนะ ส่วนตัวนี้ไม่แน่ใจ นะครับ นะฮะตัวเกมก็จะประมาณนี้เนาะมีระบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ครับก็เหมือนเดิมครับรีวิวหยาบๆ <laughs> โอเคเน้นอยากเล่นเนาะก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะตีซะว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับในการเรียนรู้อ่ ระบบของเกมต่างๆนะครับ แล้วก็เลเวลก็อยู่ประมาณที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกณตอนนี้นะครับ แต่ว่าถ้าถ้าไม่มัวรีวิวหรือว่าขาดช่วงไปนะก็น่าจะถึงหนึ่งร้อยสามสิบ อาจถึงหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยซ้ำไปนะครับ เออ ประมาณนี้นะครับ ตัวเกมนะ กับกระบี่เทพเทวานะครับ <laughs> ของเรานั่นเองนะครับ เออเป็น เอ อาร์ พี จี นะครับ เอ อาร์ พี จี ก็คือ Auto อาร์ พี จี นะครับ ก็คือเรากด Auto ตะพึดเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าเนี่ยเห็นปะเรายืนนิ่งๆเฉยๆเนี่ยตัวเกมมันจะตีให้เองนะ พี่ไม่ได้กดนะ เอ้ยผมไม่ได้กดนะเมื่อกี้นะ คือมันนั่นไปเองนะครับ ระบบอ่าอุปกรณ์สวมใส่หรืออะไรเงี้ยคือแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ก็มันก็ drop มาเองจากการตีมอนแล้วก็ทำ quest นะครับ อืม แต่ว่าถ้าจะเอาให้แบบ god god ก็น่าจะเป็นกับลงดันนะครับ แล้วก็เติมพวก วี ไอ พี อะไรประมาณนี้นะ น่าจะ god กว่านี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับกระบี่เทพเทวานะครับ ไปละ